มัดมัดไว้โดนๆก่อนจังจังฝ่าปวด
โอ้
เบิ่งของงามมัน
แต่บักหลายเนาะมัน
มันถือถือก็มูดิ
ถอยมากคือบ่ค่อยถือว่ะ
มึงงานมันเป็นเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม พามาเบิ่งป่าครับผมว่าป่าครับน้ำน้ำกำลังขึ้นครับ บรรยากาศ เสียงลมบอกขอตกขอไฟเลยพี่น้อง มาส่องห้องให้กับเดียมอยู่มาส่องไปเซฟไว้
นี่ไหน
อยู่ยังมันเปิดไปเปิด โอ้น้ำหลายเลยว่ะ
เฮ้ย
แห้งแล้วเนาะ หายดิ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนู่น
มาหลายมือแล้ว
ว่ามึงไปไม่ได้
ไปมือแรกนี่ โอ้ น้ำขึ้นหลายเถอะ
กูบอกน้ำเย็นๆมันกิน
เอ้าจะคือว่าบวกเลย
กูที่หัวเดียวมึงสิมา
เอา
อ๋อประมาณเหี่ยวไม่แพ้กันนะไม่กินดิ
กระทักหาปากกามเนี่ยว่างหัน
มันบางบ้านแหงย่างหมามัน
ใส่มันจะใส่
นั่นไงเดี๋ยวตุ๊กตา
อ๋อ
โอ้ยใครเสียไปอยู่หุ่น ใจไปอยู่หุ่นหัวใจ
มันหนีข่อยมากไหมมันอยู่ได้ ผู้สาวมันหลายโพด
เขาก็ว่ามันได้ก่อนแห้งเลย
โอ้ แห้งแล้ว โอ้น้ำยังไหลเลยว่ะ โอ้พี่น้อง สักสิบนาทีกัน เดี๋ยว พวกนี้เสียแดงเสียสม สวัสดีครับ สวัสดีครับแมนอยู่วะ คุณเมย์
พ้นพ้น
สวัสดีครับ
ครับเอาคือมาแต่ไหนนี่
มาแต่เฮียน
ของไปไหน
เราไปอ่ะที่เฮียนหลามาจากบ้านทอดมาหันไปบ้านปุ๋ย
อ๋อ
บ้านปุ๋ยเขา
มาดูไป
มึงแม่วัดดีกูแม่
เดี๋ยวถ้าว่าเขาจะต้องกัน
ได้อยู่วะ ได้อยู่วะ โอ้
ไม่มีเป็นไรเลย
ห่วยเอาเบ็ดมาหลากไหนมันสิได้บอกคนมากวดป่า ผมใจมาเสียเบ็ดมาหลากว่าสั่น
ลาประตูเลย
ห่วย ใส่คือว่าได้ได้ได้ตัวน้อยนี่นะ โอ้ปลาขาว เออ แม่
ปรากฏแต่เมือง
บ่อน้ำ
คือกัน
คือแล้วเนาะ หมู่บ้านมันอะไรแห้งกว่านี้เด้ออะไรมันบอก
เห็นเดา
มาเหมือนนั่น
แต่สิบเอ็ดพูน หลายมือแล้ว
รับมาได้เหมือน
แรงนี่ละ
ไม่
มาเล่น อยากเห็นหนามึงเหรอ แต่หลายอยู่ไม่สู้ อืม มาตะเฮียนล่ะมาตะวันไปหน้าบ้านท่อน
ไปเฮียนจะใส่
ผมไม่ได้เฮียนเรียนจบแล้วไปเฮ็ดงานเลย จบหลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้วเดี๋ยวผมเรียนจบครับบอ
มาอย่างนน
มาวันแม่เด้อ วะ อยู่ชลบุรีครับ มาใส่ปากกามาให้อยู่ ถามผู้สาวหลายแล้ว โอ้เสีย
เข้ามายี่ไฟไปหนึ่งเหรอเข้าไป ไฟไป
เออน้ำ โอ้หาหมากหลายเลยว่ะพี่น้อง หาเท่ายางไปในลมเลยนี่เสีย
ว่ายังว่าจะลงเลย
ว่าไปหมุนเออ
ตลาดน้ำไปแง่
มันหมุนได้นั่น ถึงสิวายน้ำเป็นกระซังเด้อนี่
ผมไม่จะไปโซ่โตได้อยู่
เออโอ้ตายพอดีเฮ้า
ตายไป มันหนีมาเลยเนี้ยไปเลย
ไปเหรอ แต่ว่าคนสั่งก็ รถป่ะ โอ้ ปลาขาวพี่น้อง โอ้คือเว้ย เอาขอไงลองมึง
คืออะไรบาทเดียว
เออ โอ้ลงเอิมได้บักหลายเลยพี่น้อง เด้อ เอามาหันทางหาอยู่คือมาตอบเพื่อโทรศัพท์ไม่เส เห็นโพสต์อยู่หัน เออ โอ้ น้ำกำลังมา ไม่ได้ไปนอกเมื่อประกาศมันเด้อ เอาลงไป โอ้ โอ้ดึงยากได้เสียดึงไปยากเลยดึงไปไปมันเลย
งานหนัก
บ้านไหนเนี่ย บ้านไหน
หาไก่อยุบมาหาถูก
มาเออลุงสาเลยนั่นแหละ ลุงอามันไหนวะ โอ้ฝุ่นขวดนี่ฝุ่นฟังกัน ฟังฟัง ไม่ซีรีส์ อะไรแล้วก็หน่อยวะ ไม่มาทับกันเลยวะ
ครับ
มาจากไหนกัน
ไปเรากลับมาไหม ซื้อของ
ไม่ซื้อของห้องกับประเทศนั้น
อยากฟังเพลงนะ
เออนั่นแหละ โอ้ แฟะเสียขอขอนี่นะ เออให้ต้องน้ำไหลนี่ไหม โอ้ ได้บ่เราได้บ่ได้บ่ เสียถ้าเอ็นเท่านั้นเลย ลงปลาอะไรตัวหน่อยแมว คนน่ะ สอดแสบเลยเนาะ เออหาหากินมันตัวนี้
ให้แน่อยู่
เนี่ยหลายคนเนี่ยหาหลายๆเด้อ นี่เป็นงานอยู่บ่มือน
ไป ไป เขาเป้าตลอดช่วง
ว่า
ไปกลับละเอียด สามสี่เดือนหรอ
อ่ะ โอ้ มาใส่กันเลยมา
ขนาดถ้าเห็นว่านอยู่ดีเนาะเดี๋ยวเอ้ย แต่ว่างานไปจะนอนนอน
ต้องมามายังขึ้นนะ
เงี้ย
ยังขึ้น
ยำขึ้นเป็นแต่มีว่ายำขึ้น น้ำอืม
นี่คิดว่าพลาดแผลหรอ ต้องขึ้นมาก น้ำมันเป็นวัน เฮ้ย รถยังมันปลาใหญ่มาก
แมนอยู่
แค่นั้นมีหยังบอกว่าไง แค่นี้ เอา มันเป็นคนพาเห็นเป็นคนเดียวที่บ้านให้มาเลย
โอ้เริ่มเลยอย่างนั้นเริ่ม โอ้ คือเลยเว้ย
เก่งมาแล้ว
จอบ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 
เออ อันนี้ถือดีก็เลย
จอบจอบ
โอ้ ปลาขาว คือเลย
มา มาแล้วขวัญเอ้ยแปลได้มาผูก
อืม
แล้วแล้ว
ก้อนหินวะ
ถือ
กำลัง มัดมัดไว้โดนๆก่อนจังจังเฝ้าพุทธ
โอ้
เบิ่งของงามมัน
แต่บักหลายเนาะมัน
มันถือถือก็มูดิ
ถอยมากคือบ่ค่อยถือว่ะ
มึงงานมันเป็นบ่ ว่าทั่วเจ็ดนั่นก่อนเอาเนี่ยมาลามเลย หนาเนี่ย
อืม จะไปกรุงเทพก่อนเอง
ไม่เห็น
หาผู้สาววะ
เออ
ไม่ ก็ธรรมดาเด้อ
หาใส่เงินใส่เงินไปแล้วมาหาใหม่ก่อน
เออ โอ้
โอ้ ป่ามันบ่ดีเนาะว่ามันว่าถือหลายขาดมันว่า
เออ
ไป
ได้เยอะได้เยอะนะตัวนึงอ่ะ
ถ้าบนเขาแบบ
บ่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 ค่อยบ่ค่อยเห็นขึ้นมาได้ป่ะ สมัยมันวนมาเห็นเนาะน้ำเนาะเห็นป่ะไอ้เกดมันมาตามน้ำ นะ ลุงหมุยเราจะบ้านเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
อันนี้นี่ตั้งแต่ยกขึ้นไม่ต้องหมดเดียวคือเราเลยเพราะว่ามันขาดที่นี่ พูดนี่ ผมช่วยผมช่วยมาคำพ้องมากว่าหน่อย
โอ้ คือ
พอโทรมา
เออเบิ่งเบิ่งแล้วกันมึงละขึ้นมา ได้บ่
มาได้ นั่นแม่กินของนะเพื่อนแม่ มันคืออะไรบ่
สาว โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
บ่ายโมงแล้วบ่
บายแล้ว โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนะพี่น้องครับ มาเบิ่งการต้องแห่น้ำกันมากครับพี่น้องครับอยู่ฝายบ้านผมนะครับผมละเอียดครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม
จอยมันต้องไปมันหนีเอามาจอย
โอ้ ว่าหันไหม
เงินเดือนหลายผล
ว่าหันมันมันเด่นขึ้นน้ำเลยไหม
ยังก่อน เงินเดือนหลายผลเขาอยู่เลย
ว่ามันเด่นขึ้นเลย
มันเมียแล้ว หุ้มหัวกันว่าอันนู้นจะเรา
โอเคครับผม
เออ
คลิปนี้แล้วคลิปหน้ามาพอกันไว้นะครับผมสวัสดีครับ